สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับ การงาน การเงิน ความรักคนมีคู่ และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้ทำ time stamp มาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับ จะเป็นการเปิดจิตรับเอาพลังจากจักรวาล หรือพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ มาที่ตัวหมอตุลและใช้พลังนั้นนะครับ ในการทำนายไพ่ให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดังนั้นแล้วหากพลังที่ส่งออกไปเป็นพลังงานบวก ท่านก็สามารถรับเอาไปได้เลยนะครับ แต่หากเป็นพลังงานลบนะครับ ท่านก็หาทางป้องกันแก้ไขนะครับ โดยหมอตุลก็จะให้คำแนะนำนะครับ ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่หมอตุลมีนะครับ ยึดหลักแนวทางพระพุทธศาสนานะครับ ในการให้คำแนะนำด้วยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาดวงการงานของชาวราศีเมษก่อนเลยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของชาว ราศีเมษนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงานชาวราศีเมษนะครับ ในเดือน ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของ ชาว สำหรับดวงการงานของชาวราศีเมษนะ เปิดเดือนมานะครับ ถือว่ามีพลังงานบวกถึงสองใบเลยนะครับ พลังของสแตงนะครับ ความแข็งแกร่ง ความมั่นคง ความพึ่งพาตัวเองนะครับ คุณจะมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นภายในนะครับ สามารถดำเนินงานทุกอย่างได้อย่างมั่นใจและมั่นคงนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องพึ่งพาใครมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพลังของตัวสแตงเนี่ยเป็นดาบสองคมนะครับ บางทีถ้าคุณพึ่งตัวเองมากเกินไปนะครับ คุณก็จะขาดความเอมพาธีนะครับ ขาดการร่วมแรงร่วมใจจากคนอื่น เหมือนใครต่างๆ ก็จะโยนงานให้คุณหมดนะครับ แต่ไพ่ประกบของคุณถือว่าเป็นไพ่ดีนะครับ ไพ่ของการส่งเสริมผลักดันตัวหกถ้วยนะครับ จาก คนที่มีอายุต่างจากคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องลูกน้องก็ให้ความส่งเสริมผลักดันคุณดีเพราะฉะนั้นพอมันมาคู่กับ Strength เลยไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับว่ามันจะโยนงานหนักมาให้คุณนะครับคุณจะได้รับการ support ส่งเสริมที่ดีด้วยนะครับจากคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าบริวารนะครับแล้วก็อาจจะได้รับการส่งเสริมจากงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆซัพพลายเออร์เก่าๆได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะตัวหกถ้วยเนี่ยก็เป็นพลังงานแห่งการหวนคืนนะครับหวนคืนไปเจอเพื่อนเก่าสหายเก่านะครับพอไปเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับงานเก่าๆของคุณที่มันค้างค้างอยู่นะครับแล้วมันก็จะมาส่งเสริมให้คุณนะครับทำให้คุณรู้สึกมั่นคงรู้สึกแข็งแรงนะครับรู้สึกดำเนินงานได้อย่างราบรื่นเพราะว่ามีพันธมิตรมากมายพอสมควรเลยนะครับที่มาช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนคุณได้เป็นอย่างดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ <coughs> ในช่วงกลางเดือนนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับคุณจำเป็นต้องรับระวังเรื่องของการขาดแคลนภายในใจเช่นเดียวกันนะครับจะมีความเหนื่อยยากเกิดขึ้นนะครับพลังของตัวห้าเหรียญเป็นพลังของการขาดแคลนพลังของความเหน็ดเหนื่อยพลังของการต้องไปตามจิกตามไล่ตามไล่ตามงานนึกออกไหมครับบางทีเนี่ยอาจจะมีลูกน้องลูกน้องเนี่ยที่ที่ไม่ค่อยจะน่ารักหรือว่าที่ทำงานไม่สำเร็จตามที่คุณได้หวังเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ไม่ดีนะเพราะว่า Page of Pentacles เนี่ยก็ถือว่าดีนะถือว่าดวงบริวงบริวารใช้ได้นะครับแต่มันอาจจะไม่สมสมดังใจคุณนึกออกไหมครับมันก็เลยทำให้เกิดการตามจี้ขึ้นมานะครับก็ต้องลดลดพลังตรงนี้ลงหน่อยนะครับหรือคุณอาจจะไปเจอกับเจ้านายที่บอกว่าจุกจิกจู้จี้นะครับคุณก็ทำงานดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Page of Pentacles เนี่ยมันไม่ใช่พลังของเด็กดื้อนะถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับเป็นพลังงานของการที่ตั้งใจนะครับตั้งใจมุมานะตั้งใจที่จะทำงานแต่กลับโดนตามจิกนะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับที่เจออย่างนี้นะเพราะว่ามันก็จะทำให้คุณแบบว่ารู้สึกรู้สึกแบบว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะ enjoy ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ถ้าคุณไปเจอกับคนที่มีอำนาจนะครับแล้วเขาใช้อำนาจใส่คุณเราทำอะไรไม่ได้นะครับทำได้อย่างเดียวก็คือก้มหน้าก้มตาทำงานนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจนึกออกไหมครับแต่ถ้าว่าคุณเป็นผู้มีอำนาจแล้วคุณไปใช้พลังอำนาจของคุณไปกดดันลูกน้องอันนี้นะครับคุณอาจจะได้งานเร็วได้อะไรต่างๆนานานะครับแต่ระยะยาวเนี่ยลูกน้องเขาก็จะเหนื่อยกับการตามจิตของคุณได้เพราะฉะนั้นต้องปรับจูนให้พอดีพอดีอย่างที่หมอตุลพูดบ่อยๆนะครับระหว่างอำนาจกับอิทธิพลนะสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าคุณหนักไปทางอิทธิพลอย่างเดียวนะครับใจดีเกินเหตุนะครับลูกน้องก็จะไม่เกรงใจคุณนะครับแต่ถ้าว่าคุณเป็นหนักพระเดชเกินไปนะครับโอ้โหเอออะไรก็สั่งด่านะครับลูกน้องเขาก็จะอึดอัดแล้วก็จะหนีคุณอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องหาจุดตรงกลางในการทำงานของคุณให้เจอนะครับอ่ะแต่ก็จะเป็นพลังที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับพลังของการโดนตามโดนเร่งงานนะครับทั้งๆที่ก็ไม่ได้แย่นะครับคุณทำงานค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะถ้าคุณทำงานประจำนะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณเป็นฝั่งเจ้านายนะครับ เบาๆกับลูกน้องสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวลูกน้องเขาจะเบิร์นเอาท์กันได้นะครับก็เบาๆในเรื่องของการตามในเรื่องของความใจร้อนความขาดแคลนไล่ล่าความสำเร็จสักนิดนึงก็จะดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ พลังของช่วงปลายเดือนนะครับมีพลังมีปัญหาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ความสำเร็จรอชาวราศีเมษอยู่นะครับคุณจะมีความ smooth ในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานพวกคนที่เป็นพันธมิตรกับคุณนะครับจะส่งเสริมผลักดันให้คุณเป็นอย่างดีนะครับมีความหวังในหน้าที่การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองเลยนะครับพลังแห่งความรุ่งเรืองนะ The Star มาแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับพลังของหกไม้เท้าพลังแห่งความประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสจะเติบโตในหน้าที่การงานอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแบบว่าตั้งใจเป็นพิเศษก็ได้นะครับกับงานที่คุณได้รับมอบหมายมามีเกณฑ์ได้รับละหน้าที่การงานที่สำคัญบางอย่างนะครับที่คุณอาจจะได้รับมอบหมายมาในช่วงต้นเดือนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านงเจ้านายก็เป็นไปได้นะครับและงานนี้นะครับมันก็เลยทำให้คุณเครียดสรุปง่ายๆแล้วหากทำให้คุณเครียดก็ไปส่งอิทธิพลกับคนรอบข้างแต่สุดท้ายคุณจะสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้กิจการการงานของคุณนะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีภาวะของเด็กดื้อเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่รู้ว่าเพราะคุณไปตามจิกตามอะไรเขามากเกินไปหรือเปล่านะครับจากเด็กที่เคยแบบอะไรอย่างนี้เขาก็เลยดื้อๆหน่อยลั้นๆหน่อยแต่ก็ไม่ใช่พลังไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับว่าหลักๆเลยคุณจะประสบความสำเร็จนะครับจะมีแค่เรื่องกระจุกกระจิกกวนใจนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยอะโดนตามเยอะถ้าคุณเป็นฝั่งเจ้านายนะครับแต่ถ้าคุณเป็นฝั่งลูกน้องคุณอาจจะเกิดการตามเกินไปจนเกิดความรู้สึกแบบดื้อๆขึ้นมาบ้างอ่ะแต่สุดท้ายแล้วไปเสพความสำเร็จดีกว่านะครับอะไรผ่านแล้วก็ผ่านไปนะครับอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปนะครับก็เสพกับความสำเร็จเสพกับความสุขที่คุณจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในหน้าที่การงานดีกว่าครับส่วนถ้าบริวารบริวารมันดื้อนักก็ปล่อยๆไปก่อนนะครับอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอสำเร็จแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับมีความสุขต้องมีทันทีนะครับพอมีและพอมีความสำเร็จขึ้นมาคุณก็มีความสุขดีกว่านะครับอย่าไปยึดติดกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้คุณมีความสุขได้โดยพลันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ อ่ะก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่การงานถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะอาจจะว่าไม่ได้บอกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะในหน้าที่การงานสำหรับชาวราศีเมษนะครับเอาต่อไปมาดูการเงินกันบ้างดีกว่านะครับการงานจัดว่ารุ่งเลยนะมาดูการเงินกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีเมษ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงการเงินชาวราศีเมษนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับ การงานเปิดมาเปิดต้นเดือนมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะการเงินก็เช่นกันนะครับ คุณจะได้รับพลังงานของความเมตตาสนับสนุนนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนพอสมควรนะแต่อาจจะไม่ถึงกับเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะมีการเกณฑ์ได้เริ่มต้นในการต่อยอดกิจการอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนผลักดันกับลูกค้าก็เป็นไปได้นะครับหรือคุณอาจจะได้เงินพิเศษนะครับอ่าเพราะว่ามีไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นมานะครับเงินอัดฉีดอะไรบางอย่างนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้นะครับคุณหืมรู้เลยนะครับว่างานนี้นะครับจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เกณฑ์ได้รับเงินอัดฉีดนะแต่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะครับเป็นหนึ่งไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆนะครับที่โยนมาให้คุณก่อนเป็นเหมือนแบบเป็นเงินตัวล่อนะครับทำให้คุณแบบว่าโอ้โหมุ่งมั่นกับการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่ะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะได้เงินก้อนจากการมัดจำจากลูกคงลูกค้าอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับหรือถ้าคุณทำงานประจำนะครับอ่ะหัวหน้างานก็อาจจะสัญญาอะไรกับคุณไว้นะครับคุณทำงานนี้สำเร็จเอาไปเลยเงินก้อนใหญ่อ่ะอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะแต่จะมีการบอกว่าอัดฉีดหรือว่ามีเงินอะไรต่างๆเข้ามาหาคุณนะครับอ่ะเกณฑ์การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มีเงินไม่ขาดมือนะครับแต่ไม่ได้หวือหวานะครับกลางเดือนก็เช่นกันนะครับมีความมั่นคงนะครับการเงินก็โอเคไม่ได้มีเกณฑ์ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือว่ามีเกณฑ์ของการที่ต้องเสียเงินก้อนเงินก้อนนะครับก็ถือว่ามั่นคงนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น Queen of Wands ทั้ง King of Wands มาเต็มเลยนะครับแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงทางการเงินมากๆนะครับเรียกได้ว่ามีเงินไปต่อยอดลงทุนทำอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับแล้วก็ปลายเดือนนะครับปลายเดือนคุณเตรียมตัวเลยนะครับความสำเร็จรอชาวราศีเมษอยู่อย่างแน่นอนนะครับการงานคุณก็มีเกณฑ์ของการสำเร็จนะครับถึงสามใบการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับไพ่ของก้าวมานะครับก้าวหน้าก้าวก้าวก้าวหน้าทางการเงินก็แน่นอนนะครับเงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาพลังของสี่ไม้เท้าโอ้เป็นไปได้สูงเลยนะครับที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรต่างๆนานาทำให้การเงินคุณก็มาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะได้รับเงินจากแดนไกลด้วยก็เป็นไปได้เพราะว่ามี Temperance นะครับแต่จะเป็นเงินที่คุณทำให้คุณสามารถปรับ balance ในชีวิตนะครับถ้าอยากไปเที่ยวไหนเนี่ยไปได้เลยนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับไปเที่ยวปีบงปีใหม่เงินคุณจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้นะครับอย่างไรก็ตามมีเกณฑ์เสียเงินนะครับมีสองไม่สองดาบขึ้นมานะครับอาจจะเป็นการตัดสินใจทางการเงินที่คุณไม่รู้จะเอาไปต่อยอดดีไหมหรือจะเก็บเงินไว้ก่อนจะอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นจัดสรรให้ดีนะครับอย่าให้เกิดความลังเลขึ้นมานะครับก็จัดส่วนนี้เอาไปเที่ยวนะครับเวลาเวลาทำการเงินนะครับคุณต้องรู้ก่อนนะเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วก็อะไรที่เหลือเหลือจากเก็บก็ค่อยเอาไปกินนะครับเหลือจากกินค่อยเอาไปใช้นะครับเก็บก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นค่ากินค่าอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วเหลือจากตรงนั้นนะครับก็ค่อยเป็นเงินงบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือว่างบเที่ยวไว้ทีหลังนั่นเองนะครับก็จะทำให้คุณสามารถจัดการทางการเงินได้เป็นอย่างดีต่อยอดทางการเงินได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นพลังงานบวกสามใบเลยนะครับพลังงานลบมีแค่ใบเดียวนะครับอาจจะเงินเยอะเกินไปไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีก็เป็นไปได้นะครับถ้าไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาดูดวงกับหมอตุลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครั บ การงานการเงินถือว่าคล้ายๆกันเลยนะครับมีพลังงานลบปะปลายนะครับแต่หลักๆจะเป็นพลังงานที่บวกมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้นะครับเอามาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับการงานดีเลยความรักการเงินก็เด่นนะครับความรักจะเป็นอย่างไรเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่นะครับชาวราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ชาว ราศีเมษด้วยนะครับ โอ้โหสำหรับชาวราศีเมษนะการงานการเงินคุณเปิดเดือนมาดีมากเลยนะครับแต่ความรักนี่สวนทางเลยนะครับ มีเกณฑ์ของพลังแห่งการขวางโลกนะครับพลังของอัตตานะครับพลังของการยึดติดกับตัวตนของตัวเองนะครับไม่ยอมฟังใครเอาแต่ใจนะครับไม่รู้เกิดขึ้นกับฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักนะครับและเกิดขึ้นแรงมากจนอาจจะถึงขั้นที่ทะเลาะกันรุนแรงเปิดเดือนมาของความรักไม่สู้ดีเลยนะครับการเงินเด่นการงานดีการเงินเด่นนะครับแต่ความรักอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมีปัญหาตามที่ไพ่ทำนายนะครับก็พักเรื่องหัวใจไปก่อนไปโฟกัสงานโฟกัสเงินดีกว่านะครับเรื่องของหัวใจถ้ามันมีปัญหาก็ใช้หลักที่หมอตุลยึดประจำนะครับปล่อยเขานะครับเอาแต่ใจนะก็ต้องปล่อยนะครับปล่อยให้เขาไปอยู่กับตัวเองก่อนนะครับเขาคิดได้เขากลับมานะครับถ้าคุณคิดว่าดีแล้วนะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำผิดนะครับเป็นฝ่ายแฮงแมนนะครับคุณก็ปรับพฤติกรรมนะครับส่วนอ่าเรื่องง้อก็ง้อไปนะครับแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นหลักเลยก็คืองานเงินนะครับอย่าให้มันเสียอย่าให้ความสำคัญไปกระทบกับการงานโดยเด็ดขาดนะครับอะไรที่คุณรู้ว่ามันไม่ดีก็แก้แค่นี้เองนะครับความรักความสัมพันธ์นะครับอย่าไปทำให้มันซับซ้อนนะครับอะไรที่คุณรู้ตัวอยู่แล้วนะครับคุณไปดื้อไปรั้นนะครับคู่รักก็อาจจะมาตามง้อตามงอนคุณในช่วงหนึ่งเพราะเขารักคุณนะครับแต่ถ้าหากว่าเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์เขาเหนื่อยกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตลอดวันหนึ่งเขาอาจจะจากคุณไปแบบไม่ลาสักคำก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝั่งคุณนะครับที่เป็นฝ่ายเอาแต่ใจขวางโลกก็ปรับพฤติกรรมนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งเขานะครับคุณก็จำเป็นจะต้องปล่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นง้อคนที่ทำผิดนะครับเขาก็จะได้ใจและก็จะทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับไม่เกิดการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแยกให้ถูกก่อนนะครับว่าเรื่องไหนถูกเรื่องไหนไม่ถูกคุณก็จะสามารถจัดการเรื่องความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนมีภาวะของการเจ็บหัวใจนะครับแต่ก็มีพลังของทางเลือกขึ้นมานะครับคุณอาจจะได้ที่ปรึกษาที่ค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือคนที่เขาเข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าคุณและคู่รักนะครับถ้าเมืองนอกเขาจะมีจิตแพทย์นะเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องของครอบครัวนะครับแต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยไม่มีคุณก็อาจจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณเชื่อถือได้นะครับก็จะทำให้ความเจ็บปวดของคุณเบาบางได้ลงนะครับหรือนะครับคุณอาจจะจบกับคนรักตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็เป็นไปได้นะครับไพ่แห่งการตัวแปดถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงการล้างลาก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็จะคุณจะเจอคนใหม่เข้ามาเป็นทางเลือกให้คุณอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังมีภาวะของการเจ็บๆอยู่นะครับหรือไม่คนรักของคุณนะครับเขาอาจจะ ไปเจอมือที่สามมาพูดตรงๆเลยนะครับปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามนะครับรักสามเศร้า เล่าแล้วเหนื่อยนะครับก็ทำให้เขานะครับเกิดภาวะของการจับปลาสองมือแล้วก็ไปจากคุณได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องความรักเรื่องหัวใจให้ดีเลยนะครับถ้าหากว่ามีแค่ปัญหาไม่ถึงขั้นมีมือที่สามก็ยังมีโอกาสที่จะคืนกลับมาได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นถึงขั้นมีมือที่สามเข้ามาเมื่อไหร่โอกาสจบค่อนข้างจะสูงเลยนะครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะมีที่ปรึกษาเข้ามาคุยกับคุณเข้ามาดามหัวใจให้คุณนะครับแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงการเกิดใหม่นะครับถ้าคุณไม่ยึดติดนะพลังของตัวชาวราศีเมษมีพลังของการ move on ไม่ได้นะครับน่าจะ move ถ้าถ้าเป็นคนนี้นะครับถ้าเป็นกับคนรักคนนี้ที่คุณเลิกไปแล้วคุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับเขาอยู่นะครับยังคิดถึงยังโหยหาอยู่ถ้าคุณ move on ไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่นะครับหรือถ้าคนดีกับคนคนนี้นะถือว่ามีปัญหากันแล้วคืนดีกันได้นะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังยึดติดอยู่แต่กับอดีตเป็นนักขุดอดีตก็แน่นอนความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดีแต่ก็เป็นพลังงานลบเหลือแค่ใบเดียวแล้วนะครับจะมีพลังของการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเริ่มต้นกับคนเดิมหรือเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ตามนะครับมีพลังของการเป็นคู่รักนะครับโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับมองกันในแง่ดีซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะคุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับคนเก่าไปเริ่มกับคนใหม่ที่เป็นคนในแดนไกลและเป็นคนที่ดีกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับแต่คุณต้อง move on ให้ได้ก่อนนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับอาจจะเจอชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเป็นคนที่มีความคิดบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับเข้ามาดูแลหัวใจให้ความอบอุ่นอ่อนโยนกับชาวราศีเมษแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึก fulfill รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่นะครับเป็น The Fool เลยนะครับรู้สึกถึงความสบายอกสบายใจเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันแถมมีความโรแมนติกด้วยนะครับอย่างเดียวที่คุณต้องทำก็คือ เลิกยึดติดกับอดีตนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอดีตกับคนเก่าคนนี้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวตนใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ซึ่งกันและกันหรือจะไปเริ่มกับคนใหม่ก็ตามก็จะทำให้คุณมีความอ่อนโยนสบายใจแล้วก็มีความโรแมนติกได้มากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในราศีเมษนะครับ เอาต่อไปนะครับมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่จัดว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะมาดูคนโสดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับขอดวงความรักนะครับของคนโสด ที่เกิดในราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ที่เกิดในราศีเมษ ด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักคนโสดนะคนโสดเปิดเดือนมานะครับมีพลังงานสองใบที่แตกต่างกันเลยนะครับพลังหนึ่งคุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์รู้สึก fulfill รู้สึกว่า เต็มอิ่มได้ด้วยตัวเองนะครับพลังของ Empress นะพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีพลังของความเครียดความวิตกกังวลนะครับแปลว่าบางวันเนี่ยคุณก็โหยหาอยากจะมีใครสักคนนะครับมีพลังของ The Moon นะอยากจะมีใครเข้ามาเติมเต็มในชีวิตแต่บางวันคุณก็รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ถึงความ fulfill ถึงความรู้สึกไม่ต้องมีใครก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับหรือคุณอาจจะไปเจอนะครับคนถูกใจนะครับที่จะเป็นคนสายอ่อนโยนนะถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนโยนมีความโรแมนติกมีความเขาเรียกว่ามีความ feminine พอสมควรนะเพราะว่าเป็นไพ่ของ The Empress นะครับแล้วก็ฐานะค่อนข้างจะมั่นคงนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนคนนี้ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับจะเป็นผู้หญิงที่ดูแบบโอ้โหถูกใจคุณอย่างแรงนะครับมีความรูปสวยรวยทรัพย์มีอะไรหลายๆอย่างโดนใจคุณเลยนะครับ <coughs> แต่ความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนนะครับคุณจะเจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับหรือเจอคนคุยนะครับในช่วงต้นเดือนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงนะกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีพลังของความบางวันก็โรแมนติกนะในช่วงกลางเดือนนะครับแต่บางวันก็ดูโหยหาเอาอีกแล้วนะครับเป็นทั้งต้นเดือนและกลางเดือนเลยนะครับดูโหยหาดูไล่ตามนะครับไม่ว่าคุณคุณอาจไปเจอคนรักคนที่มาไล่ตามคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับคุณอาจจะรู้สึกถึงความ fulfill ของคุณอยู่แล้วบางวันก็โหยหาแต่ไอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นหนุ่มหรือสาวสายโรแมนติกที่โอ้โหดูคลั่งรักซะเหลือเกินนะครับหรือถ้าเป็นฝั่งคุณที่ไปคลั่งรักใส่เขานะครับไปไล่ตามโอ้โหไล่ตามยิ่งไม่ชัดเจนยิ่งไปไล่ตามไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอนนะครับคุณรับพลังงานของความหวานหวานแล้วก็ถ้ามันยังไม่ชัดเจนก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาดีกว่านะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าคุณยิ่งไปไล่นะครับเรื่องของความรักนะยิ่งไล่ยิ่งหนีนะครับคุณอยู่เฉยๆใช้ความมีเสน่ห์ของคุณดึงดูดให้คนเข้ามาหาดีกว่านะครับเสน่ห์ของคุณจะเกิดจากอะไรครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ไปทำงานทำการทำอะไรต่างๆสร้างอนาคตนะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ทำตัวให้มีคุณค่านะครับทำตัวให้มันดูแบบว่ามีความสวยมีความงามมีความน่ารักให้ความสบายอกสบายใจแค่นี้เองนะครับคุณก็จะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาได้นะครับแล้วก็นะครับ ในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนเนี่ยพลังงานของคุณสองขั้วอีกแล้วนะครับพลังงานของคุณนะคนโสดเป็นสองขั้วหมดเลยนะครับมีโอกาสจะเจอความรักดีๆนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะปวดหัวได้เช่นกันนะครับถ้าคุณไปไล่ตามความรักนะครับแน่นอนไล่เท่าไหร่มันไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันจะมีพลังของเจ็ดถ้วยขึ้นมาแล้วเจ็ดถ้วยนี้เป็นพลังของการคาดหวังความสมบูรณ์แบบพอคุณทำหนึ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายไล่นะครับเขาก็อยากให้คุณทำอีกทำอีกทำอีกนะครับเพราะว่าจะมีพลังของการแข็งขืนไม่ยอมบงการชีวิตนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณหยุดนะครับคุณทำใช้พลังของคุณใช้เสน่ห์ของคุณดึงดูดให้ความรักเข้ามานะครับมันจะเกิดพลังของการพยายามเข้าหากันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปกันได้ยาวๆสุขสมหวังในความรักแบบมองกันยาวๆไปถึงการสร้างครอบครัวเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับคุณมีเกณฑ์นะครับจะได้ความรักดีๆแต่คุณต้องทำตัวเองก่อนนะครับใช้เสน่ห์ของคุณดึงดูดความรักดีๆเข้าหานะครับอย่าไปวิ่งไล่ตามความรักนะครับหรือถ้าคุณไปเจอกับพวกสายคลั่งรักนะครับก็ดูดีๆนะครับเอาคนที่ไม่คลั่งมากดีกว่านะครับเพราะไอ้พวกสายคลั่งรักเนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้ก็เป็นไปได้ครับมันอาจจะมากดดันคุณทำให้คุณเครียดนะครับทำให้คุณรู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่เป็นไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นความรักดีๆมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับให้ ไม่ไล่ตามไม่โหยหาแล้วก็ใช้ความพยายามทำอะไรที่คุณต้องทำนะครับทำงานทำการสร้างอนาคตสร้างเป้าหมายนะครับก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นครอบครัวกันได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่ะคนโสดก็เลือกดีๆนะครับว่าคุณจะเอาทางไหนนะครับสำหรับชาวโสดราศีเมษนะครับอ้าวแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่องทาโร่วิตุนเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงกับหมอตุลนะครับก็ติดต่อได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลกดเข้าไปใน playlist ได้เลยนะครับมีรวบรวมเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องทาโร่วิตุลด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม